โดยเฉพาะคนนำทีมในไทยลีก 2 และไทยลีก 3 รวมถึงฟุตซอลเนี่ยเขามองว่าหากไทยลีก 1เนี่ยแยกตัวออกไปเนี่ยสมาคมฟุตบอลจะได้รับผลกระทบในเรื่องของการหาสิทธิประโยชน์ต่างๆ แล้วก็ล่าสุดทางสโมสรเมืองทองก็ออกแถลงการว่าได้ปล่อยยืมให้กับทางจูบิโลอิเวตะไปใช้งาน 11 เดือนนะสำหรับเจ้าฟองนะครับก็ สวัสดีครับผม ชุ ปรัชญานะครับพูดคุยข่าวสารวงการฟุตบอลไทยและฟุตบอลเจลีกนะครับก่อนที่เข้าสู่ประเด็นเนื้อหากันก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องเองครับ ชุ ปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามมากเลยนะครับในคลิปนี้จะมาด้วยกัน 2 ประเด็นเช่นเดิมนะครับประเด็นแรกไปดูประเด็นเรื่องของแยกลีกกันหน่อยนะฮะ ก็กำลังเป็นกระแสพูดถึงเยอะเลยนะครับผมเคยทำคลิปไปแล้วว่าผมเองเนี่ยในส่วนตัวนะครับไม่เห็นด้วยนะที่จะแยกลีกออกไปนะครับ คุณผู้ชมจะคิดต่างจากผมก็ได้นะไม่ว่ากันนะครับมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้ในเรื่องนี้นะฮะ ซึ่งก่อนหน้านี้เองเนี่ยก็อย่างที่เราทราบกันไปว่าเขามีการประชุมไปเมื่อ 2 มิถุนายนที่ผ่านมานะครับว่ามีการลงมติกันเองไปรอบหนึ่งนะครับซึ่งก็มี 11 ทีมไทยลีกนะที่เห็นด้วยนะครับนะฮะก็มีประปรายนะครับที่มองว่าไม่ควรจะแยกออกมานะครับ นะฮะส่วน 11 เสียงเนี่ยเขาก็มองว่าควรจะแยกมาทำเองนะครับ ล่าสุดเนี่ยนะครับเริ่มนะครับมีเสียงตรงกันข้ามออกมาแย้งบ้างเหมือนกันนะครับซึ่งทีแรกเนี่ยดูเหมือนว่าจะทางสะดวกเพราะว่า ผลโหวตที่ออกมามันถึงขั้น 11-5 นะครับนะฮะมันก็ดูแบบไม่มีใครจะขวางได้อะไรประมาณนี้นะครับกับการเปลี่ยนโปรเจกต์ครั้งใหญ่ตรงนี้นะฮะโดยล่าสุดนะครับสโมสรอย่างลำพูนนะครับที่เพิ่งแพ้บุรีรัมย์ในเกมนัดชิงลีกคัพมานะครับก็ออกมาแถลงการไม่เห็นด้วยกับการแยกไทยลีกนะครับโดยทางทีมบอร์ดบริหารเนี่ยเขาบอกว่าคนที่เข้าไปประชุมในวันนั้นเนี่ยปรากฏว่า ไปทำผิดพลาดนะไปยกมือนะครับเห็นด้วยกับเขาเฉยเลยนะครับซึ่งจริงแล้วเนี่ย บอร์ดบริหารเนี่ยไม่ต้องการที่จะแยกลีกนะครับนะฮะปรากฏว่าไปเห็นด้วยนะครับซึ่งก็เลยมากลับคำนะครับมากลับตัวกลับใจนะครับบอกว่าไอ้วันที่ไปประชุมเนี่ยเหมือนกับอุปทานหมู่ไปซะอย่างนั้นนะครับไปยกมือเขาเฉยเลยนะครับนะฮะก็ว่ากันไปในเรื่องนี้นะครับแล้วเขาทางสโมสรเองก็ขอยืนยันว่าจะเคียงข้างกับการท่าเรือต่อไปนะในเรื่องของแนวทางนะครับที่ไม่เห็นด้วยเช่นเดียวกันขณะที่นครราชสีมามาสด้านะครับที่วันนั้นเนี่ยปรากฏว่าไม่มีคนไปประชุมกับเขานะครับ ก็ออกมาแถลงการเช่นกันว่าไม่เห็นด้วยที่จะแยกไทยลีกออกจากสมาคมฟุตบอลนะ เพราะทุกอย่างเนี่ยดูจะด่วนสรุปเกินไปนะครับโดยยังไม่มีการพิจารณาข้อดีข้อเสียเลยแล้วก็จริงๆต้องหารืออย่างเปิดกว้างก่อนนะครับเพราะว่านี่คือผลประโยชน์สูงสุดของฟุตบอลไทยนะอันนี้ในความเห็นของทางโคราชเขานะครับคราวนี้มาในเรื่องของทีมลีกรองกันบ้างนะครับโดยเฉพาะคนนำทีมในไทยลีก 2 และไทยลีก 3 รวมถึงฟุตซอลเนี่ยเขามองว่าหากไทยลีก 1เนี่ยแยกตัวออกไปเนี่ยสมาคมฟุตบอลจะได้รับผลกระทบในเรื่องของการหาสิทธิประโยชน์ต่างๆแล้วก็จะกระทบชิ่งมายังองค์กรรวมของฟุตบอลไทยด้วยนะเขาก็มองว่าไทยลีก1เนี่ยมันคือท่อน้ำเลี้ยงของสมาคมเลยครับเป็นเส้นเลือดใหญ่เลยว่ากันเองนะครับถ้ามัน โดนตัดออกไปเนี่ยโหบอกได้เลยว่ากระทบเยอะเลยนะฮะโดยทางสโมสรจากไทยลีก3อาทิอย่างสุรินทร์คงชีมูลนะฮะเขาก็มองว่าไทยลีก2ไทยลีก3เนี่ยคุณจะมองว่าไม่ใช่โครงสร้างของลีกอาชีพบอลไทยเลยเหรอเขาบอกว่าถ้ามีเงินเนี่ยก็พากันออกไปใช้เงินบ้างนะออกมาหาเพื่อนหาความสุขหาสร้างอะไรให้คนรุ่นหลังได้จดจำกันบ้างนะครับส่วนกำแพงเพชร FC นะครับอย่างอาจารย์เสกสรรสิริพงษ์เนี่ยนะฮะเขาก็บอกว่าการแยกลีกเนี่ยถ้าคิดว่าทีมตัวเองไม่มีทางตกชั้นมาที2ที3ก็น่าจะโหวตให้มีการแยกออกมาแต่ถ้าปีนี้โหวตแยกปีหน้าตกชั้นก็จงทำใจยอมรับนะก็คือเท่ากับว่าอาจารย์เสกก็พูดถูกนะก็มองว่าถ้ามันตกชั้นขึ้นมาเนี่ยก็เหมือนกลับมาสู่ในการเป็นสโมสรกึ่งอาชีพหรือเปล่ากว่าจะไต่กลับขึ้นไปใหม่เนี่ยมันอาจจะโดนตรวจสอบเยอะหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับก็อันนี้เป็นแนวคิดของทีมจากลีกรองเขานะครับในส่วนของ6สโมสรไทยลีก1ที่ไม่เห็นด้วยกับการแยกไทยลีกเนี่ยก็มีการท่าเรือนะครับผู้ชมนะครับระยองนะฮะนครราชสีมามาสด้าลำพูนวอริเออร์เมืองทองยูไนเต็ดแล้วก็ทรูแบงคอกด้วยนะครับเป็น6ทีมที่ไม่เห็นด้วยนะกับ การที่จะให้ไทยลีกเนี่ยแยกตัวออกไปนะครับก็ถือว่าน่าจะจบยากเรื่องนี้นะครับผมก็มองว่าเป็นเรื่องที่ทำยากอยู่เหมือนกันที่จะทำแบบปุบปับนะครับนะฮะเราอยู่ดีๆจะนึกคึกขึ้นมาจะเปลี่ยนแบบรูปโฉมมันแบบหน้ามือเป็นหลังมือเนี่ยมันยากอยู่เหมือนกันกับบอลไทยนะครับก็ต้องยอมรับเลยผมในส่วนตัวเองผมไม่ค่อยเห็นด้วยแล้วโดยเฉพาะการที่จะตัดไทยลีก2ไทยลีก3ให้เขาไปเป็นทีมกึ่งอาชีพนี่ยิ่งแล้วเลยผมไม่เห็นด้วยใหญ่เลยนะเรื่องนี้นะครับอ่ะก็จบไปเรื่องนี้ก็คงต้องตามกันยาวๆครับคุณผู้ชมครับในเรื่องของการแยกลีกนะครับ ไปต่อกันที่ข่าวดีของวงการฟุตบอลไทยกันบ้างครับเรื่องเบาๆกันหน่อยนะครับนะฮะเป็นเรื่องที่ควรที่จะดีใจกันนะครับ เรื่องของปรเมศ อาจวิไลนะครับเจ้าฟรองก์นะผมเองก็เคยทำคลิปไปแล้วว่าเอเย่นเนี่ยกำลังเดินทางไปเจรจานะครับเงื่อนไขอะไรบางอย่างกับทีมในเจลีกนะครับ ก็ล่าสุดทางสโมสรเมืองทองก็ออกแถลงการว่าได้ปล่อยยืมให้กับทางจูบิโลอิเวตะไปใช้งาน11เดือนนะสำหรับเจ้าฟองนะครับก็ เท่ากับว่าจะได้เล่นครึ่งซีซั่นนี้นะครับแล้วก็ต่อด้วยฤดูกาลใหม่อีกครึ่งหนึ่งนะครับก็ถือว่านานอยู่เหมือนกันนะ11เดือนเนี่ยนะฮะโดยตอนนี้ผลงานของจูบิโลเองก็ยังอยู่ในท่อนบนนะครับอยู่ที่6นะผ่านมาครึ่งซีซั่นแล้วนะครับขณะที่ปรเมศเนี่ยก็จะกลายเป็นแข้งคนที่5ของเมืองทองที่ถูกส่งออกไปเจลีกนะต่อจากเจ้าเจชนาทิพย์พี่มุ้ยธีรศิลป์นะฮะพี่อุ้มธีรทรแล้วก็เจ้าบุ๊กเอกนิษฐ์นะก็เขาฝากผลงานกับกิเลนผยองไปทั้งหมด166เกมนะยิงไป45ประตู25แอสซิสต์ในทุกรายการนะครับ ซึ่งก็ฤดูกาลนี้กดไป18ประตูกับอีก8แอสซิสต์นะในทุกรายการนะครับ ก็เดี๋ยวจะเดินทางไปช่วงสักเดือนมิถุนายนนะครับหลังจากจบฟีฟ่าเดย์นั่นแหละนะครับนะฮะรอรับใช้ทีมชาติก่อนนะครับแล้วก็จะไปผจญภัยที่ญี่ปุ่นแล้วนะครับสำหรับเจ้าฟรองแฟนๆก็ลุ้นกันอยู่นานนะก็ลุ้นให้เจ้าตัวเนี่ยได้ไปสักทีนะฮะคราวนี้ฝันเป็นจริงแล้วนะครับนะฮะต่อจากนี้ก็อยู่ที่เจ้าตัวนะครับว่าจะต้องไปพิสูจน์อะไรอย่างไรกับเวทีเจลีกนะครับแล้วก็ที่สำคัญก็คือและที่สำคัญนะแฟนๆก็อย่าลืมส่งใจเชียร์กับเจ้าฟรองด้วยนะครับนะฮะในการที่จะไปเล่นที่เจลีก2นั่นเองครับนั่นคือประเด็นที่ผมนำมาฝากกันอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านติดตามนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับในช่องเองครับ ชุปรัชญาอย่างไรแล้วก็ขอบคุณทุกท่านติดตามนะครับในคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ